สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์ หลังจากที่เราไปเลาะในเมืองมาแล้วบัดที่นี้ นางก็สิพาพี่น้องมาตัดปลาตัดปลาแพ็คถุงจ้ะ ตัดปลาแพ็คถุงแล้วก็เข้าอั่นตู้แช่เฮาไว้เอาไว้เมือบ้านนี่จ้ะ นางก็สิมาตัดอั่น หางกับครีบมันออกนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดแล้วนางก็สิแพ็คเข้าตู้แช่ไว้จ้ะ เดี๋ยวนางสิตัดแล้ว นางสิมาแพ็คเลยจ้ะว่าว่าเฮาสิแพ็คกันแบบใด นี่จ้ะนางก็ได้แพ็คเสร็จละ ถุงละอันซุมบ่แห้งก็ถุงละสามขีดจ้ะ อันซุมนี้มันแห้งแน่แล้วมัน โคลงเคงมันก็ได้สองขีดครึ่งจ้ะนี่ นางก็บ่ได้ถุงบ่ได้หลายจ้ะ ได้ปลาหกถุงปลาหวานนางบ่แพ็คปลาหวานนางเอาใส่ตู้ฟรีซไว้ก่อนอ่ะนางสิให้เบิ่ง นี่ปลาปีกายที่นางเฮ็ดไว้จ้ะใส่ช่องฟรีซไว้น่ะ ปลาปีกายนี่นางได้หลายอยู่จ้ะปีนี้นางบ่ได้ นี่ล่ะจ้ะ นี่ก็เป็นขาเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ ที่นางว่าสิเอามาไว้ถ้าซุปถ้าหยังนี่จ้ะสิเป็นขาเห็ดตัวนี้ นี่จ้ะ ซุมนี้ก็เป็น ผลไม้ที่จะไว้พ่อใหญ่กินนั่นจ้ะนี่ล่ะจ้ะ ก็จะรอเก็บผักได้หน่อยหนึงจ้ะ ผักหยังบุบ่รู้ชื่อมันดอกแต่ว่าเพิ่นว่ากินได้แล้วที่นางเอามากินนั่นล่ะจ้ะ แล้วก็นี่ผักกุ่มบ้านเฮาเพิ่นว่า ผักกุ่มผักอันดอกเมเปิ้ลบ้านดอกเมเปิ้ลฝรั่งจ้ะ ผักกุ่มผักกาดบ้านเฮาแล้วก็ตัวนี้นางที่นางกินมื้อนั้นล่ะนี่จ้ะ พอกินอยู่นางก็เอามาลวกอีก แต่ว่านางหาหม้องผักหนามบ่ทันห้องหม้องผักกูดบ่ทันได้พ้อเด้อจ้า ไปจักสามสี่คืนเป็นอาทิตย์คืนใดบุนี่จ้ะ ถามผู้เพิ่นนั่นเพิ่นเคยกินกันจ้ะ คันอยู่บ้านก็บ่ได้ถามไผยากแล้วก็เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ อันนี้อยู่เมืองนอกเฮาก็บ่รู้ว่ามันกินจั่งใดเนาะ เดี๋ยวนาง